Could be a misdirection
ชุดคุณครูนี่ดูเหมือนคุณครูที่แบบว่าอยู่ตั้งแต่รุ่นเสาเข็มเนาะ
จริง
อย่าพูดก่อน
ตา
พูดก่อน
โดนใจดิฉันว่า
พาชอบผู้หญิงว่ะ
อุ้ย
ไม่เนี่ย
เปิดเผยแล้วสิลูก
I knew already.
จะชอบใครก็ชอบได้ ชอบเถอะเฮียชอบลูกบ้านนั้นได้พาชอบใครก็ได้แล้วปะ
เออใช่ปะ
Sweet.
แล้วใครอ่ะเฮียรู้จักปะ
โอ้ย
Can't be that dumb. Come on. Pat, I swear to God.
พูดมันเลยลูกพูดมันเลย
หนึ่งสองสาม
เปิดลูก
ให้ดูรูปให้ดูแน่เลยเออ
อ่ะเอารูปไปดูเองแล้วกัน
เขาไม่กล้าพูดปะเจอกันแล้วหรอ
อะไรอ่ะมีแต่อิง
Oh my God, Pat, I swear to God.
เออไม่รู้อีก
พัดไม่ฉลาดเลยอะไม่ get อีกเหรอ
จริงปะเนี่ย
เออ
เอ็มอย่าว่าลูกพี่สิ
โอ้โหพี่มันโดนเท
น้องเทมต่อ
แต่น้องมันขายได้ว่ะ
เออ
เฮ้ยแรง
อืม
เฮียรู้สึกอะไรปะเนี่ย
He's madly in love with a man.
ถ้าเคยเป็นแฟนอ่ะเฮียก็คงรู้สึกนิดๆนะแต่เนี่ยไม่ว่ะ ไม่เคยเป็นแฟน
ใช่ปะ
อืมใช่ป่ะเออ
เออชอบใครชอบไปนะเครียด
Thank you
So happy that this is happening and it's confirmed.
เนาะ
มันฮอตอะ
Oh my God, this is so
หล่อมากไม่หล่อนะหล่อมาก
ยังไงก็ฮอตยังไม่เห็นได้เลย
คาริสมาพุ่งซ่าแล้วอะตอนเนี้ย
พี่หน่อยให้หน่อย
เคมีพี่น้องคู่นี้ดีนะ
These couples.
แม่แบ่งไง
ปีลูกจ้ะแม่
นี่กูทักมึงเรื่องกีตาร์จริงเอามาปัดฝุ่นเลย
เอามาปรับเฉยๆไม่ต้องมาเล่นนะมันเก่าแล้วมันต้องดูแลนิดนึงดีวะ
เออรู้เรื่องพายอ่ะรู้เรื่องพายอ่ะ
เขียวอยู่
แล้ว
เดี๋ยวอยู่พูดไม่ได้
จริงๆอะไอ้วันแม่งรู้ตั้งแต่วันนั้นแล้วนะวันที่พาไปหาลูกเองอะเห็นหน้าวันนั้นแล้วกูสงสารหน้ามันจุ๊บหาย
สงสารพวกเราก่อนเถอะเจอพ่อแม่เลิกกันพานใส่ลูกเนี่ยใครเอา
That's what they think, but I don't think it's that. You see, now I don't think it's that.
แต่เราขนาดนี้ก็คงจบไม่ค่อยสวยอ่ะ
หรือจริงๆดีไม่ดีอ่ะกูอาจจะได้เป็นพี่น้องกับมึง
Oh no, please. I don't even want to think about it.
เออเออมึงอะ
เลอะเทอะทำไมมึงไม่อยากเป็นพี่น้องกับกูอ่ะ
Ew.
พี่กูเลี้ยงดีนะ
Shut up.
ไม่ได้ลูกอันนี้มัน incest
นี่อย่างเนี้ยกินกินเลย
ใช่จะบอกแล้วตัดเลยขาด
เอ็นดูการถือตะเกียบของสองคนนี้ที่แบบจะล่วงไหม
รีบกินกินเลยคือเดี๋ยวก็ถูกไม่ลองที่สุดเลยไม่กิน
โอ้ยจะกินชาบูแหละ
บอกเลย
You're gonna get caught.
อย่างพี่นะน้องทำไมเราไม่รู้ว่าพี่ไหนไม่ได้ไงเราไม่อยากมีมือพี่ด้วยวะทำไมมึงต้องไม่อยากมีคนเป็นพี่วะ
You're dating.
กูดูแลดีขนาดนี้เรียกเฮียพาร์ทดิเฮียพาร์ท
Cat.
แกก็ยังบอกไปสิ
เฮียพาร์ทเฮียพาร์ทพ่อมา
หายใจลึก
ไหมไม่ใช่เรื่องเล่นนะแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ
เจอจริง
กำลังเจอของจริงเนี่ยอืม
Oh my god. No, I
มึงสองคนอะไรกันเนี่ย
มาเลย
บอกไปเลยพูดความจริงจบ
อ๋อเล่นกันเหรอวะเล่นไง
เพื่อนกันก็เล่นกันอย่างนี้เหรอฮะมึงจะโกหกป้าไปถึงไหน
Oh. You suspect something?
พัดเปล่าโกหกนะป้าคือไม่แค่แค่เล่นกันอะ
คิดว่าป้าโง่มากเหรอ
มีอะไรกันคุยกันใช่ไหม
What the fuck?
ใจเย็น
ป้าอะไรป้าอยากรู้ใช่ไหมผมกับมันเป็นแฟนกัน
Oh my god.
เราเป็นแฟนกัน โอเคยัง
ไอ้เหี้ยมึงก็รู้ว่าบ้านแต่บ้านเราเป็นยังไงไอ้พัด
ป้าพัดรู้ แต่พัดรู้ยังไงป้าบอกอีกนะ
อะไร มึงรู้อะไร
ให้พัดพูดไหมเรื่องป้ากับแม่มันอ่ะ
มึงจะพูดอะไรนะ
กลับบ้านพัดกลับ
อ่าแล้วคนไทยจิตอาสามากเลยอ่ะ
ผมยาวมากเลย
เคลียร์พ่อมึงโอเคหรือเปล่าไม่เคลียร์พ่อกูโอเคไหมมึงกูบอกให้พี่เคลียร์พ่อไงกูโอเคกูบอกให้พี่เคลียร์พ่อไงไปดิ
Oh, I love them so much. I love them so much.
มันทำไมอะลูก
I can't believe he pushed him like that. Relax. The way Pat didn't want to leave him.
จิ้มลงไปในกระอ๋อ
โอ้ย
ขอโทษป้าเดี๋ยวนี้
ป้านั่นแหละก็ขอโทษพัดอ่ะมึงว่าไงนะ
Right.
พัดรู้หมดแล้วนะเรื่องที่ป้าโกหกพวกเราอ่ะ ใครก็ไม่โกหกมึงไอ้พัด จริงๆแล้วอ่ะป้าเคยเป็นเพื่อนกับแม่ปานไม่ใช่หรอ ใครบอกมึงเรื่องนี้ ไม่สำคัญหรอกป้า
พะเยา
แต่ป้าไม่มีสิทธิ์มาลงที่พัดนะ พัดจบเขาไม่สวยอ่ะแต่ป้าไม่มีสิทธิ์มาห้ามพัดคบกับป้าน่ะ พูดอะไรอ่ะ ก็ป้ากับแม่ปาน คบกันไม่ใช่หรอ
แม่เขาอยู่ข้างในอ่ะ อยากให้เฮียอยู่เป็นเพื่อนไหม
ทำกันเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเฮีย
กูก็ไม่อยู่นะ
ถ้างั้นก็ ใจเย็นๆนะ คุยกับแม่เขาดีๆนะ
อ้าวฝั่งนี้รู้แล้วเหรอ Depends if she's gonna be nice.
ทำไมรู้ได้ไง ไลน์มาบอก ใครทายไม่รู้พ่อมั้ง เอ้า
Respect demands respect.
แล้วรู้ได้ไงวะอ๋ออาจจะบ้านนี้ตะโกนดังอ๋อเออเสียงมัน
ไม่จริงไม่จริงแยกร่างไม่จริงฉันแค่แก้กวาดหน้าบ้านเฉย แต่วันเพื่อนอัตโนมัติ